สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องแก่นกินชมคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สำบายดีครับพี่น้อง สำบายดี สวัสดีและก็ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกๆ ท่านกลับเข้ามาสู่ช่องแก่นกินชมเหมือนเดิมพี่น้อง วันนี้มาเปิดกล้องมาก็มาพบกับบรรยากาศทะเลนะครับ ทะเลหัวหินนะพี่น้อง บรรยากาศเช้าๆ พี่น้อง 6 โมงเช้า พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นพี่น้อง พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้น น้ำทะเลก็กำลังขึ้น อากาศดีมากพี่น้อง วันนี้อากาศดีสดชื่น เช้าพระกำลังออกบิณฑบาตพี่น้อง หลวงพ่อหลวงตาหลวงปู่พี่น้อง ออกบิณฑบาตเด้อครับ เช้าๆ มาทำบุญตักบาตรได้พี่น้อง แถวหน้าทะเล จะมีหลวงพ่อหลวงปู่หลวงตาหลวงพี่หลวงน้าหลวงอาเดินอยู่ทุกวันพี่น้อง ทำบุญได้เด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศทะเลหัวหิน ประมาณนี้ครับ เช้าๆ อากาศสดชื่น สดชื่น มีนักท่องเที่ยวบ้าง ไทยบ้าง ต่างชาติบ้าง เดินออกกำลังกายบ้าง วิ่งบ้างนะพี่น้อง เช้าๆ บรรยากาศดีๆ มาฝากเด้อพี่น้องเด้อ ตรงนี้เขาตะเกียบ เขาตะเกียบพี่น้อง นี่คือเขาตะเกียบ ตัดคือบรรยากาศเก่าๆเดิมๆพี่น้องแต่ว่าแต่ละมือแต่ละวัน ทะเลมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนตลอดพี่น้องทะเล มีช่วงน้ำขึ้นน้ำลง ช่วงนี้ช่วงมรสุมน้ำสิขึ้นทะเลอาจจะดูบ่สวยงามพี่น้อง มาว่าจะไม่สวย อาจจะมีใบไม้อาจจะมีต้นขอนไม้บ้างท่อนไม้ลูกมะพร้าวขยะอะไรมาบ้าง แต่ก็ จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนะพี่น้องเจ้าหน้าที่ของทางเทศบาล คอยดูแลคอยเก็บคอย มีอยู่ตาม โรงหลอกโรงแรมก็ช่วยกันดูแลอยู่เหมือนกันพี่น้อง แต่บางทีก็ดูแลจะไม่ทั่วถึงนะครับพี่น้องยังไงก็ขอโทษขออภัยนักท่องเที่ยวทุกๆท่านด้วย เพราะหน้านี้เป็นหน้าของเขา จะต้องมาทุกปี มาเยอะมาน้อยมามาก อะไรก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งนะพี่น้อง แต่มีแน่นอนในช่วงฤดูนี้ พวก ท่อนไม้บ้าง ลูกมะพร้าวบ้างอะไรอย่างเงี้ยพวกพี่น้องมาแน่นอน ก็ช่วยๆกันดูแลไปพี่น้อง ไม่ว่ากัน มาดูบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นดีกว่าพี่น้องพระอาทิตย์ขึ้นจากน้ำทะเลเห็นไหม งามมาก พระอาทิตย์ขึ้นจากน้ำพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อสวยงามมากครับพี่น้อง ขึ้นจากทะเล หาชมยากเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศแบบนี้ พระอาทิตย์ขึ้นจากทะเลตัด กับทิวเขาตะเกียบ สวยงามพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้พี่น้อง จะขอฝากไว้กับบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นจากน้ำทะเลเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ช่องแก่นกินชมด้วยนะครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ มีโอกาสได้มาถ่ายบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นจากน้ำทะเลให้พี่น้องได้ชมนะครับพี่น้อง ได้ก็ฝากเด้อพี่น้องเด้อ ทางไกลทางไกลต่างประเทศต่างแดน ที่ติดตามทางช่องแก่นกินชมอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ผมคือเก่าเลยพี่น้อง จั่งใดก็ได้ สำหรับมื้อนี้ช่องแก่นกินชมต้องจากลาไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวให้พบกับบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นสวยๆงามๆ แล้วก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม บ๊ายบาย